อาร์ อาร์ นะครับ มาดูการ์ดกันครับ นี่เป็นลาพัสที่สวยงามนะผมลาพัสใบก็สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็เหมือนเดิมผมเป็นการ์ดโปเกมอนนะครับก็จัดมาเหมือนเดิมผมจาก B ทู S เพราะว่ามันจัดโปรโมชั่นนะครับที่แถมโปรโมแบบนี้ครับก็ไปได้มาแล้วตอนแรกคิดว่า การ์ดโปรโมนะผมจะหมดนะผมก็เลย ซื้อมาก็ ยังดีนะผมที่ยังมีอยู่ก็เลยจัดมาสามซองแบบนี้ครับผมนี่ ก็ คลิปนี้ผม ใจจริงอยากโชคดีเหมือน อี พี ที่สองนะผม อี พี ที่สามเนี่ยก็ได้มาอยู่หนึ่งใบนะครับแต่ว่า อยากได้มากกว่าเหมือน อี พี ที่สองคือแบบโคตรสุดนะครับ อี พี ที่สองไปดูได้นะผมไม่รู้ว่าสุดแบบสุดๆ อี พี ที่สอง ก็ อี พี นี้มาแกะกันนะผมเริ่มกันที่อ่าซองแรกก่อนแล้วกันนะผมนี่ครับซองแรกซองนี้ มาแกะกันเลยครับ นี่ครับผมซองแรกครับผม เปิดมานี่เราได้เป็นตัวโบลอนนะครับผมเป็นโปเกมอนทัดเหล็กนะครับก็ เอช พี อยู่ที่เจ็ดสิบมีสอง skill skill ที่มี damage คือ skill กระโดดโหมกหนุ่มยี่สิบนะครับ ถัดมาครับผมเราได้ตัวโปรโตกานะครับผมเป็นโปเกมอนเต่านะครับเป็นธาตุน้ำ เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยอากาศนี้เราได้ไปแล้ว skill Space Turn นะผมเจ็ดสิบ นี่ครับผมตัวนี้คือตัว อาชานัมนะครับผมเป็นธาตุต่อสู้นะผม เอช พี เจ็ดสิบ skill สับ ห้าสิบ มาเปิดต่อวิบวับหรือเปล่าวิบวับนะครับผมเป็นการ์ดระดับ อาร์ อาร์ นะครับ อี พี นี้ที่สี่ซองแรกมาก็จัดแล้วนะผมขออนุญาตดูด้านบนแล้วกันนะครับว่า จะเป็นโปเกมอนธาตุอะไร นี่ครับผมได้ตัวลาพลัสนะผม อี เอ็กซ์ นะผม ธาตุน้ำ เอช พี สองร้อยยี่สิบมาดูการ์ดกันครับ นี่เป็นลาพัสที่สวยงามนะผมลาพัสใบนี้ โคตรสวยเหมือนตัวที่เป็นกระต่ายนะผมตอนคลิป อี พี ที่สามนะครับก็ skill ตัวนี้ผมเนี่ยมี skill Power Splash นะผมจะคูณสี่สิบ นะครับผม เนี่ยมันจะบอกว่า damage จะเท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่ กับโปเกมอนนี้นะผม สุดยอดครับผม สวยงามครับผมการ์ดใบนี้เปิดมาซองแรกก็จัดแล้วนะผม ถัดไปก็นี่ครับเป็นตัวไฟแอโร่นะผมเป็นร่างที่สองนะผมก็ เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ครับธาตุปกตินะผม skill ผม Aero Shed นะผม Aero Shed นะผม Aero Shed ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบวกนะครับผม มาครับผมนี่ครับ อี พี ที่สี่ ซองแรกก็ถือได้ว่าโชคดีผมได้ใบนี้มาแล้วผมนี่สวยงามครับผมมา เราจะมาแกะซองที่สองกันต่อนะผมนี่ครับซองที่สองซองนี้ มาลุ้นกันนะครับลุ้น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 ครับผม ซองแรกมาก็ สุดๆนะครับ เนี่ยเนี่ยทำไมซองนี้ดูแกะยากนะผม อาจจะได้การ์ดดีก็ได้นะครับ แกะยากกว่า <laughs> ซองที่ผ่านมา หรือว่ารู้สึกเหมือน นี่ครับผม นี่มา มาเปิดกันนะผมใบแรก ใบแรกใบแรกใบแรกครับผมนี่ครับได้ตัว เอนจิโมชินะครับผมนี่ธาตุสายฟ้านะครับ เป็นร่างที่สองนะครับผมใบถัดไปครับผมนี่ได้ตัวบาคุกาเมสอันนี้เราได้ไปแล้วนะครับผม ใบถัดไปครับ นี่ได้ตัวสปินโลตอนนะครับก็ อ่า เอช พี อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ skill ก็เนี่ยลงจอดประจันบานนะครับผมเจ็ดสิบนะครับแล้วก็นี่เป็น skill ความสามารถนะครับผม ใบถัดไปครับผมเหมือนจะได้ ครอบ วิบวับมาอีกแล้วนะผมดูด้านล่างระดับการ์ดเป็นระดับ R นะครับผมมา มาเปิด ลุ้นด้านบนต่อครับผมนี่ครับเป็นโปเกมอนนี่ครับชื่อว่า โยนวลผมเป็นธาตุพลังจิตครับ เอช พี หนึ่งร้อยหกสิบมาดูการ์ดกันครับ นี่ เป็นโปเกมอนร่างที่สองแล้วร่างที่สามนะครับผม นี่ ก็ skill นะผมจับเงาหนุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยซองที่สองนะผมก็ได้มาอีกแล้วนะผม ใบถัดไปครับเปิดมาด้านล่างครับผมนี่เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะผมทาโร่นะครับผม ก็ อี พี นี้ซองที่สองได้มาครับผมประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปจัดกันที่ซองที่สามกันต่อนะครับ มาครับผมนี่ครับซองที่สามนะครับผม แบบนี้เลยมาแกะกันเลยครับ แกะยากอีกแล้วนะผม น่าจะได้การ์ดแรๆอีกแล้วครับแกะยากแบบนี้ แกะยากแบบนี้ แรๆมาหรือเปล่านะผมมาครับผมใบแรกครับ นี่ผมโบโตกาเราได้อีกแล้วใบนี้มาตลอดนะผมโบโตกา อีกใบครับผมนี่ครับผมสลีปนะผม โปเกมอนที่เรียกว่าเป็นสมเสร็จดีไหมผมก็เป็นพลังจิตนะครับ เอช พี เจ็ดสิบนะครับ skill ก็ สายตาชวนขนลุกนะครับสิบนะครับ ถัดไปครับผมใบถัดมานี่ครับผม เอเลบูอันนี้เราได้ไปแล้วนะผม โปเกมอนธาตุสายฟ้าใบถัดไปนี่ครับผมมาแล้วผมวิบวับเลเซอร์มาอีกแล้วครับมา เปิดมาเปิดมาผมเป็นระดับ R นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดใบเดิมหรือเปล่านะผมมาเปิด ด้านบน ไหลมาต่อไหลมาต่อไหลมาต่อ นี่ครับผมตัวนี้ กาจิ กุมะนะครับผมแล้วก็เขียนว่าเป็นพระจันทร์สีเลือดนะครับเป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้ เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมนี่เป็นตัวหมีแบบนี้เลยครับผมการ์ดก็สวยดีนะครับ skill นะผม เม็ดไบนะครับผมหนึ่งร้อยนะครับผมมาใบถัดไปครับ นี่ครับผมได้ เป็นโปเกมอนเป็นร่างที่สองของตัวเมื่อกี้ผมก็เป็นตัวสลิปเปอร์นะครับพลังจิต เอช พี ในที่หนึ่งร้อยสิบนะผมแล้วก็ skill หนุ่มฝันกลางวัน แปดสิบนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ นี่ครับผมเราได้มาก็ได้วิบวับมาครับผมหนึ่งใบแบบนี้ครับผมสวยงามนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไป แกะนะผมซองสุดท้ายที่เป็นซอง promo card นะครับนี่ครับมาลุ้นกันนะว่า promo card ใบที่สี่ครับผมเราจะได้ใบไหนครับผมมาแกะกันเลยครับ แกะกันเลยแกะกันเลย ทำไมเหมือนแบบเปิดยากแบบทุกซองเลยนะผม มาครับผมมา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 ลุ้นครับว่าจะ อ่าเรืองแสงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแบบ ธรรมดานะครับผม ออกยาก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  แบบนึงนะ รู้สึกจะออกยากครับ อืมลุ้นก็ลุ้นออกยากออกยาก ดูขอบโอเคผมเป็นขอบธรรมดานะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่ เปิดมาเปิดมาเปิดมา มีสกริลกลิ้งนะครับผมสิบนะผมน่าจะเป็นโปเกมอน ตัวอะไรเอ่ยนี่ครับผมเราได้ตัว มาริวนะครับผมก็มี เอช พี เจ็ดสิบ เป็นโปเกมอนธาตุน้ำครับผมเนี่ยก็เป็นการ์ด promo พิเศษจากทาง บี ทู เอส นะครับผมสังเกตนะครับจะมีตัวหนังสือเขียนว่า บี ทู เอส ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็ ถือได้ว่าอาอาจจะไม่ได้การ์ดแบบ rare ๆนะผมที่แบบสวยๆนะผมแต่ก็ไม่ซ้ำนะครับผมโอเคก็ใจจริงอยากสะสมให้ครบทุกแบบครับผมได้ไม่ซ้ำมาแบบนี้ก็ดีใจแล้วนะผมแล้วก็คลิปนี้ผมเราได้อะไรบ้างนะผมนี่ ก็ใบนี้ผมถ้าเป็นวิบวับนะผมนี่ครับตัวนี้ หนึ่งใบตัวนี้หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ อีกใบอีกใบอีกใบ นี่ครับผมตัวลาพลัสตัวนี้ครับผมสวยงามผมลาพลัสตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็ได้มาทั้งหมดสี่ใบวิบวับแบบนี้อันนี้ไม่วิบวับแต่ว่าเป็นการ์ดพิเศษและกันนะผมเพราะว่าเป็นจาก บี ทู เอส นะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้ก็โชคดีนะผมเนี่ยได้การ์ด อ่า อาร์ อาร์ มาหนึ่งใบนะผมแล้วก็สวยงามผมเป็น R แบบนี้นะผมแล้วก็ได้ตัวระดับ R มาสองใบนะผมเป็นเลเซอร์ card เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ บี ทู เอส เป็น promo ใบนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ผม อี พี ที่สี่นะผม อี พี ที่ห้าไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะผมถ้าการ์ด promo จาก บี ทู เอส หมดเนี่ยน่าจะอาจจะไม่ได้ทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันนะผมว่าจะได้มาทำหรือเปล่านะผมก็ไว้ติดตามชมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะก็อย่าลืมแชร์คลิปกันด้วยนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าไปแล้วผมไปเจอครับสวัสดีครับ